สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ้าสำหรับคลิปนี้หวีพาพี่น้องมาย่างออกกำลังกาย เดินชมหิมะ อุ้ย <laughs> มันลื่นจ้าพี่น้องจ้าข้างล่างเป็นน้ำแข็งจ้าเพราะว่าติดลบมันหนาวจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็ดีกว่าคลิปที่แล้วเพราะว่าเพิ่นตกลงมาเรื่อยๆหิมะก็หนา เวลาเหยียบก็บ่ถึงพื้นข้างล่างบ่ถึงน้ำแข็ง ต้องคอยระวังว่าช่วงไหนสิบางช่วงนี้ก็หนาๆจ้าเพราะว่าเพิ่นตกลงมาหลาย แล้วบ่ทันได้มีรถมากวาดน้ำแข็งหวีก็สิพาพี่น้องย่างชมบรรยากาศ หิมะตกปรอยๆสวยงามเกาะตามต้นไม้กิ่งไม้เนาะจ้า แล้วหวีก็สิพาพี่น้องย่างลงไปชมบรรยากาศ ที่เพื่อนบ้านอยู่จ้าพี่น้องจ้าเพื่อนบ้านอยู่หลังบ้านหวีนี่ล่ะจ้า บรรยากาศเงียบสงบ แล้วก็หิมะหลายหลายหวีก็สิย่างลงไป ถามข่าวคราวเพิ่นว่าเพิ่นหนาวบ่ <laughs> ตรงนี้ก็มุมไฮไลต์ <laughs> วิวหลักล้านจ้าพี่น้องจ้า <laughs> วิวหลักล้าน บรรยากาศทะเลสาบที่ติดอยู่บ้านหวีล่ะจ้า เวลามองมุมสูงก็สิเห็นแบบนี้ พี่น้องก็สิเห็นแทบทุกคลิปก็ว่าได้จ้าพี่น้องจ้า เพราะว่าหวีมักมุมนี้จ้า แล้วก็มันเป็นมุมสูงที่บ่ต้องย่างลงไป อาจสิมีบ้านขวางวิวแหน่จักหน่อยก็คิดซะว่าเป็นวิว <laughs> บ้านติดริมทะเลสาบเนาะจ้า เดี๋ยวย่างลงไปตรงนี้ก็สิเห็นจ้าว่าหวีสิพาพี่น้องไปไสเพื่อนบ้านที่ดีที่สุดในโลกของหวีเฮ็ดหยังก็บ่ปากบ่จ่มเสียงดังปานใดก็บ่ว่าสิเข้าไปยามใดก็ได้จ้าพี่น้องก็ตามหวีไปชมนำกันจ้า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายคลิปแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม หวีก็ขอจบคลิปด้วยภาพสวยๆมื้อนี้นกน้อยเพิ่นน่ารักจ้าพี่น้องบ่หนีไปไสให้ถ่ายคลิปด้วยดีๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนบ่ไข้บ่ป่วยจ้าทำ YouTube ก็ให้ปังๆ เฮงๆรวยๆกันทุกคนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย